ทำไมคนรักกันอะไรอย่างงี้ อกหักต้องมีใหม่ถูกต้องอกหักมี
เสี่ยปุ๊พาเพลินขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
ใหม่เลยจบ อกหักมีใหม่มันจบบิวพรุ่งนี้อย่าลืมเอามีเธอมาเด้อ วันนี้ไลฟ์ของรองเท้าปะ ฟังผีค่ะดีมาก เมื่อวานหนูก็ไลฟ์ไงแม่ อ๋อแต่อยู่บ้านถึงวันไหนพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็รอมีเธอมาน่ะ แล้วพรุ่งนี้นัดกันแล้วเด้อ พรุ่งนี้ที่นัดไว้อะเดี๋ยวไปรับก็ได้ งอกใหม่สิ อ๋อ วันนี้อยู่บ้านนะ บ้านเนี้ย พูดเฉยๆฝากได้ โปรดอยู่กับฉันก่อน ชอบเพลงล็อกเสียงเป็นเพลงแบล ลองวัก แล้วก็เดินหนีแม่ สองพันคนวันนี้ถ้าหนูไลฟ์ใน ไลฟ์ของเล่นพี่จะไปดูหนูไหม เฟซมันชอบปิดกั้นน่ะพี่ไปดูหน่อยได้ไหมล่ะ พี่จะไปดูหนูไหม พี่ไปดูหนูหน่อยได้ไหม เฟซมันชอบปิดกั้นน่ะ แล้วถ้าบุ๋มบุ๋มอุตส่าห์ขอพีชอยู่บ้านนี้นะถ้าบุ๋ม ทำงานออกมาได้ไม่รู้เรื่องไปด้วยดีมันจะมันจะโดนเดนะ พีชจะบอกว่าบุ๋มติดเล่นนะ วิ เพลงวนอยู่ในหัวมากเลย โดนแล้วดูตลอดเออ เดี๋ยวนี้จะเทของให้ ซื้อของทางตอตอไม่เป็นใช่หนูขายของเล่นไปดูที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ค่ะนี่นี่นี่ ปักหมุดดิ เออเดี๋ยวหนูเอา <coughs> มันยัง ได้เดี๋ยวหนูจะโละบางอันให้เสื้อผ้าใช่ไหมหนูก็อยากโละแต่ว่า หนูอยากทำอะไรหลายๆอย่างค่ะ แต่ ชีวิตก็ตะลวนแบบอะไรก็ไม่รู้ จับต้นชนปลายชีวิตตัวเองไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ก็ท้อเกินบางที หนูอยากไปเกาหลีอ่ะทำไงดีไม่มีใครไปเป็นเพื่อนอ่ะ แก้มอยากไปเกาหลีไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลย เป็ดจ๋า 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 พี่พีเขาไม่ค่อยว่างเลยค่ะไอ้ไป เขาต้องรอแบบหยุดยาวอะไรเงี้ย หนูต้องมีเพื่อนคนหนึ่งที่พร้อมบินเกาหลีทุกรอบได้ละ ทั้งดี และร้าย ให้ฉันไม่ ได้ไหม ไม่อยากได้ยินคำว่าลา ก่อน ลา วันไหนชวนพี่ฝ้ายมาวันไลน์ไหมล่ะทุกคน ไม่ได้เจอนานละ มันไม่ได้ละค่ะซิส ทุกคนหนูถามหน่อย อย่างคิวคือเข้าได้ไหม แบบ แปล
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม